ไผเกินไผครับบ่มีไผลืนไผ ทีมงานเกียรติชัชนันครับมารับมงคลคืนครับทีมงานเกียรติชัชนันครับ คนนี้เราจะให้ชกกัน3ยกนะครับ เอาน้ำเงินมารับคืนครับ ให้ชก3ยกนะครับ แดงนี่ ขวัญข้าวครับ บรมสุข น้ำเงินดังก้องฟ้าสิทธิ์ลมหวนครับ ทีมงาน มาหาลองเรียนครับ ทีมงานยกป้ายเอามาเสิร์ฟโรงเรียนครับ วันนี้ให้ชก3ยกนะครับ แดงนี่ทีมงานจากสุรินทร์นะครับ มาดูยกแรกครับ แดงครับขวัญข้าว ดังก้องฟ้าน้ำเงินครับ ดูยกแรกครับ ดูครับยกแรกครับ มวยคู่นี้คล้ายๆกันครับ ประเภทขาใหญ่ครับ ประเภทขาใหญ่ทั้งคู่ครับ โอ้ย ดูครับแดงขวัญข้าว ดังก้องฟ้าน้ำเงินครับ เพชรบรมสุขนะครับ ทางฝั่งแดง ยกแรกครับ เอาลมจะใส่แล้วข้างบนครับ โอ้ย เอาแล้วสามยกสามยก โอ้ เอา ลงมาใส่ทั้งคู่เลยครับยกแรกโอ้ยโอ้ย โอ้ ไข่ออกก็ขึ้นไปแท้อีหลา คุณพลจุลพุทธเชิญท่านรองเรียนครับ ขอบคุณสปอนเซอร์
ครับก็ขอขอบคุณนะครับผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านทุกหน่วยงานนะครับที่ สนับสนุนรายการมวยของเรานะครับถ้าจะ อ่านรายชื่อเยอะนะครับเยอะเยอะก็ต้องขออภัยนะครับนะ ครับ ถ้าทุกท่านให้การสนับสนุนแบบนี้นี่ ปีหน้าก็จะจัดใหญ่อีกครั้งหนึ่งนะครับจัดใหญ่ โดยเฉพาะท่านนายก
ผมว่าไม่ต้องถึงปีหน้าครับเอาอีกสักนัดก่อนจะถึงปีหน้า เอาบุญบังไฟเราพี่ว่าภูสิงห์มีบุญบังไฟป่ะ
มีอยู่ช่องสงาม ไปบ่ล่ะ ภูสิงห์นี่ มีของดีหลายๆอย่าง ส่วนใหญ่ศึกษาดูงานต่างจังหวัดก็มาที่ศูนย์เกษตรภูสิงห์ อยู่นี่แหละข้างหลังอำเภอ มี เศรษฐกิจพอเพียงมีหลากหลาย ของดีภูสิงห์ เอา ขึ้นมายกที่สองเอาสู้กันเลย เอา แดงควันข้าว นำกันดังโต้ท่าเอาว่ายังไงได้ไหม ตี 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 นี่ดูของใหญ่ นะ ใหญ่ทั้งคู่เอาสู้กันหน่อย แน่ มา เฮ้โอ้ย ไปซ้ายไปขวามา สู้กันสู้กัน สู้กันเจ็บไหม เจ็บไหม เจ็บไหมไม่เจ็บ เจ็บไหม เจ็บไหมเจ็บไหมโอ้ย กรรมการทนดูไม่ไหว ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
โอ้
โอ้โหมวยวันนี้นี่มีนับมีนอก
โอ้เป็นลมเป็นลมเป็นลมยาดมยาดมด่วนหมอขอยาดมหน่อยแล้วแล้วดูดู
เดี๋ยวดม
มวยเป็นลมเลยเนี่ย หมอเร็ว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  ลมลมลม โดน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 
นักมวยนี่ยิ่งเหนื่อยยิ่งเจ็บนะ
ครับ
ไม่เหมือนกีฬาฟุตบอลนะ
ครับ
ถ้าเจ็บ